สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รายการทีเล่นทีจริง
คิดแบบเด็กวัด
คุยสมบัติสำนวนแบบบ้านๆ
ฟังแล้วอารมณ์จะสำราญทำงานจะสำเร็จ
คลื่นข่าว 97 FM
ขอเสิร์ฟนักพูดสองสุ
พันโทสุธีสุขสากลกับดร.สุรวงศ์วัฒนกูล
โบราณว่ากันมานานแล้วว่าโง่มาก่อนฉลาด
นั่นสิผู้พันกับอาจารย์บอกใครมาก่อนใครอะ โอ้โหแง่มุกลูกเล่นของนักพูดสองสุเขาเป๊ะปังโป๊ะ
ไหนไหนไหน sample หน่อยเซ
การละเมอชื่อเมียช่วยต่อชะตาชีวิตผัวฉันใดการท่องพุทโธจะคุ้มกันให้พ้นทุกข์ได้ฉันนั้น
นั่นไงชะตาจะไม่หงิกถ้ารู้จักพลิกความคิด
พบกันทุกวันอาทิตย์กับรายการทีเล่นทีจริงเจอกันภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกาคลื่นข่าว 97 FM
เท่มาเลยนะครับเชิญ ท่านออสประรบถึงคุณวยุทธนี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณนุ่นจะติดต่อคุณวยุทธก่อนนะครับ
ก็ไหนๆเราพูดถึงเรื่องปลาแล้วนะ
ครับ
คราวนี้เราอยากจะพูดเรื่องการเกษตรบ้างนะครับก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ติดตามนะครับติดตาม เรียนรู้กันมาแล้วก็สนใจนะครับก็ได้มีโอกาสมาเข้าคอร์สร่วมกันนะครับและอาจารย์ก็ไปเป็นที่ปรึกษาในการสอนนะครับแล้วน้องก็ผ่านการ pitching บนเวทีในงาน TFBO
ได้เจอกันแล้ว
2024 นะครับที่ไบเทคบางนา
ครับ
เราก็เลยอยากให้น้องเนี่ย มาแนะนำผ่านรายการวิทยุนะครับรายการทีเล่นทีจริงของอาจารย์กันบ้าง
อ๋อครับมาโอเค
นะครับตอนนี้น้องอยู่ในสายแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับท่านวยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
โอเคครับวันนี้ท่านวยุทธเจอกับผู้มีคุณวุฒิ
สวัสดีครับผม
ครับ มีวัยวุฒิดีกว่า
ครับผม
มาถึงลวนใส่เลยบอกว่าเดี๋ยวเจอหน้านี่ไม่เลี้ยงกาแฟแล้ว ท่านวยุทธครับ
ครับ
ผมขอให้ออกแขกแดงคำนำสัก2 นาทีก่อนว่า ความเป็นไปของท่านวยุทธเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
ความในใจผมนะครับ ก็คือผมนะครับเกิด ในครอบครัวเกษตรกร แต่ว่า ตอนหลังนะครับเขาทำเกษตรอินทรีย์กันแล้ว มันก็เลยมีความขัดแย้งกันเพราะผมชอบเรื่อง เกษตรอินทรีย์เขาทำเกษตรเคมีกัน
อือฮึ
ทีนี้ในวิถีชนบทชาวบ้านนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าทะเลาะกัน
ฮะ
พอทะเลาะกันแล้ว ผมก็เลือกที่จะไม่ทะเลาะก็เดินออกมาจากหมู่บ้าน
อือฮึ
แล้วก็ ไปหาความรู้ไปหาผมเชื่อว่ามันต้องมีคนที่เขาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็ไปหมู่บ้านหนึ่งเลยที่เป็นเกษตรอินทรีย์เลยครับ แล้วทั้งหมู่บ้านเขาก็ทำเกษตรอินทรีย์แล้วเขาก็อยู่กันได้
อืม
ทีนี้ ก็พอรู้จักเครือข่ายมากขึ้นเนี่ยก็ยังเห็นดีว่าเขาก็ยังทะเลาะกันอยู่ถึงแม้จะเป็นเกษตรอินทรีย์เหมือนกัน
<laughs> ผมว่าคุณยุทธอาจจะต้องจากทั้งตำบลแน่นอนนะ
<laughs> ก็ ใช่ใช่ผมก็เลยเดินทางไปทั่วเลยเพื่อที่จะหาความรู้ว่ามันต้องมีจุดร่วมที่มันอยู่ร่วมกันได้
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยฮะก็เก็บความรู้มาตลอดเก็บ พอถึงจุดหนึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเราเห็นปัญหาจากเกษตรเคมีเยอะมากทั้งโรคภัยไข้เจ็บเบาหวานความดันมะเร็งอะไรพวกนี้มีผลมาทั้งหมดเลยแล้วก็สภาพแวดล้อมภูมิอากาศ
อืม
แล้วก็ด้วยปัจจุบันนี้นอกเหนือจากเรื่องของการทำเกษตรเคมีแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องอุตสาหกรรมที่มันปลดปล่อยคาร์บอน แล้วทีเนี้ยเรื่องเกษตรอินทรีย์มันก็ไปลิงก์ว่าเพราะเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้ปลดปล่อยคาร์บอนเยอะและมันก็ดูดซับคาร์บอนกลับมาด้วย
อืมฮึ
อ่าฮะแล้วทีนี้เรื่องของนานาชาติเขาก็มีเรื่องของการเก็บภาษี carbon tax แล้ว หมายความว่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ของเราที่ส่งออกหลังจากนี้มันจะต้องถูกบวกเพิ่มถูกเก็บภาษีเพิ่มสินค้าจะแพงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค pain point ของคนทั้งชาติเลย
เออ
ทีนี้ ผมก็เห็นว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันช่วยตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่ต้องโดนเก็บภาษีตรงนั้น และมันก็ยังได้ส่วนลดในเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆด้วย อันนั้นเป็น ภาพรวมภาพใหญ่ แต่ในภาพเล็กที่เกษตรทุกคนทำได้หรือคนทุกคนทำได้คือทุกคนต้องทานอาหารอยู่แล้ว แต่ทุกคนไม่รู้ว่าไอ้ที่ทานเข้าไปอ่ะมันเคมีมากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าทุกคนสามารถทำได้ผมก็เลย รวบรวมคนในเครือข่ายที่จะมาทำวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์กันนะครับ โดยที่ ใช้หลักการที่ว่า เหลือแล้วค่อยขาย พอเหลือค่อยขายเนี่ยมันก็จะต่างจากแนวคิดของอุตสาหกรรมทั่วไปที่ปลูกเพื่อขาย หมายความว่า ราคาที่ทางกลุ่มเราจะขายเนี่ยมันจะถูกกว่าราคาท้องตลาด ถ้าวันนี้
อืม
สมมติว่าเราไปที่ห้างหรือไปที่ไหนที่เป็นเกษตรอินทรีย์ตลาดสดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเคมีล้วน
อืมฮึ
แล้วก็ถ้าไปที่ห้างเนี่ยสมมติว่าสินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะของเกษตรอินทรีย์เนี่ย กิโล100 บาท ถ้าเกิดว่าซื้อจากทางกลุ่มเราเนี่ยลดทันที 50%
อืมฮึ
ใช่มันจะอยู่ระหว่าง 40-60% นะครับ
คนละเรื่องอะไรนะ
ก็ตีคิดง่ายๆก็คือ 50% ก็คือถูกลงก็คือคุณซื้อแค่50 บาท แล้วตอนนี้ผมกำลังพัฒนาแอปพลิเคชันซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วก็เหลือปรับปรุงนิดหน่อย ก็จะ เข้าร่วมในแอปของเราเนี่ยจะลดทันที 5% แล้วถ้าเกิดว่า กำลังทำระบบแฟรนไชส์ที่คิดไว้คือเป็นเหมือนกับศูนย์กระจายสินค้าครับที่ทุกคนสามารถไปหาซื้อได้ง่ายๆแถวๆบ้านหรือเป็นศูนย์สำหรับจัดส่งแถวๆบ้านอะไรเงี้ยก็จะลดอีก 5% ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้ว ถ้าเกิดว่าเราก็มีดีลกับผู้ประกอบการนะถ้าเกิดซื้อจำนวนเยอะๆก็คือเหมือนกับว่าเป็น pre-order คือเราขายก่อนแล้วค่อยผลิตให้ ก็จะได้ลดอีก 5% ก็หมายความว่า จะซื้อสินค้าในราคาแค่ 35% จากราคาตลาด
อืม
แบบนี้มันก็เป็นราคาที่ทุกคนอยู่ได้เกษตรกรก็อยู่ได้ แล้วก็ผู้ประกอบการก็อยู่ได้แล้วคนในสังคมก็ได้รับการบริโภคสินค้าที่ดีแล้วก็สามารถแข่งขันกับในระดับโลกในระดับต่างประเทศได้อย่างสบายเลยครับ
โอเคครับ
แล้วก็
ฮะ
นอกเหนือจากเรื่องเกษตรแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่อง วัฒนธรรมสังคมอะไรที่มันเกี่ยวกับชีววิถีครับ ทีนี้ มันก็จะมีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นู่นนี่นั่น แล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกันนะครับตอนนี้ผมก็เลยมาร่วมกับเครือข่ายของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติของอาจารย์ยักษ์แล้วก็เครือข่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากชุมชน
อ่าครับ
เป็นเครือข่ายใหญ่มาก ที่จะสามารถเอาโมเดลของเราเนี่ยไปกระจายได้ทันที ซึ่งตอนนี้ต่างชาติก็ติดต่อมาแล้วเมื่อ2 วันก่อนนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำเสนอก็ได้ใช้ทักษะที่เรียนมากับอาจารย์นะครับpitching elevator อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
อืมครับ
พูดที่จบ1 นาทีปรากฏว่าพอเขาได้ยินประโยคนั้น1 นาทีเนี่ย เขาก็ชวนคุยต่อ แล้วก็คุยต่อกันยาวเลยครับ
อืม
แล้วก็เกิดเป็นดีลที่แบบว่า เราได้ดีลที่มีมูลค่ามหาศาลเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยมา ทำประชาคมวันนี้เลยครับเพิ่งลงพื้นที่ที่ปราจีนบุรีที่เคยคุยไว้ มาดูศูนย์แล้วก็จะมาทำเป็นศูนย์ต้นแบบในพื้นที่44 ไร่ ตรงนี้เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมันมีพื้นที่อยู่แล้วของเกษตรกร แล้วเขาก็ทำกันอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มี ระบบในการบริหารจัดการในแบบผู้ประกอบการในเรื่องของเอา IoT มาใช้หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ เกษตรกรของบ้านเราเก่งครับแต่ว่ายังขาดเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆทุกอย่างเนี่ยที่อาจารย์ได้คุยกันไว้
ครับ
ซึ่งผมก็จะเอาเรื่องนี้เข้ามาแล้วมันจะทำให้ เราควบคุมผลผลิตได้ดีขึ้นผลิตได้มากขึ้นในสเกลที่เราไม่ได้แข่งขันนะครับ แต่ว่าเราไปในเรื่องของคุณภาพ ทีนี้ พูดไปแล้วขนลุกครับ <laughs> มันก็มีแนวร่วมพอเกษตรในพื้นที่เขาข้างๆเขาได้ยินเขาก็อยากมาร่วมมากแล้วมันก็จะเป็นการโตแบบก้าวกระโดดเลยครับเร็วๆนี้ ก็จะมีการลงทุนขององค์กรต่างๆในพื้นที่รอบข้างด้วย ก็เป็นโอกาสอันดีมากเลยครับ พอพูดไปแล้วรู้สึกต้องขอบคุณอาจารย์ออสมากเลยครับที่พาผมเข้ามาทำเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันทำให้เราได้แนวคิด ในการปฏิบัติ แล้วก็มันต่อยอดได้เร็วมากครับมันเหมือนกับว่าไปแก้ปัญหาของหลายๆคนครับที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่แต่เขาไม่รู้จะหาทางออกยังไง
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นปัญหาเดียวกับเกษตรกรส่วนใหญ่ครับรู้ปัญหาของตัวเองแต่ว่าไม่รู้จะพูดสื่อสารออกมายังไง ทีนี้เราก็มาทำกระบวนการให้เขาแล้วเขาก็ถึงได้กล้าพูดแล้วก็ได้ลงมือทำแบบเกษตรอินทรีย์จริงๆแล้วเขาก็เห็นผลแล้วว่ามันไปต่อได้จริงๆ
อือฮึครับ
โอ้ <laughs> จริงๆมีอะไรอยากพูดอีกเยอะเลยครับแต่กลัว
โอ้ยมียังมีเวลาอยู่แต่ว่าผมแซมนิดนึงฮะ
เกินเวลา
ผมแซมนิดนึงเพื่อสีสันบรรยากาศว่า
ครับผม ครับ
ท่านวยุทธเนี่ยบอกว่าต้องขอบคุณท่านอาจารย์ออสเมื่อกี้ก็มีปรารภถึงผมนิดหน่อยว่าพูดถึงเรื่อง pitching นะครับ PITCH pitch เนี่ยมันแปลว่าจูบและมันแปลว่า
ครับ
เหวี่ยง
ครับ
เหวี่ยงในที่ไม่ได้แปลว่าเอาเป็นเอาตายหมายความว่าการซัดความน่าพิศวาสเข้ามาในบ้านนั้น ท่านไม่หัวใจคนนั้น
ครับ ครับ
แต่นั้นการ pitching เนี่ยก็คือการเลือกคำที่ประเภทพูดเพียง8คำพูดเพียง12คำภายใน1วิ2วิก็ตามเนี่ยเขาปิ๊งเลย
ครับ
แล้วก็อยากคบอยากซื้อ แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกเริ่มอิจฉานิดหน่อยตรงที่ว่า ประเทศเราเนี่ยครับเรามีวันไหว้ครู
ครับ
ไม่มีวันไหว้วิทยากร
ใช่
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้กินทุเรียนฟรียากมากเลยฮะ
ครับ
เพราะไม่มีวันนั้น
เราเป็นแค่เรือจ้างเท่านั้นครับ
<laughs>
ส่งเขาเสร็จเราก็กลับได้แล้วครับอาจารย์
แต่เราปลื้มใจที่ท่านวยุทธได้เอามาปรารภ
ครับ
ท่านออสจะถามอะไรท่านวยุทธครับ
ก็จริงๆอยากจะให้กำลังใจน้องๆดีกว่า
โอเค
นะครับเพราะว่า เรื่องการตบเขาเรียกว่าตบ ให้คนสนใจเนี่ยมันมาจากกระบวนการที่พวกเราพยายาม พูดให้น้องก็เข้าใจว่าเอ๊ะ ทุกคนได้ผลประโยชน์ร่วมกัน
อือฮึ
ลูกค้าก็ได้ผลประโยชน์
นะครับ
คนขายก็ได้ผลประโยชน์
อืม
คนซื้อก็ได้ผลประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น value ที่อาจารย์บอกอะนะครับบางทีเราเข้าใจว่าเรามีแต่มูลค่าแต่มูลค่ามันสำหรับเรา
อ่าฮะ อืม
คนอื่นก็ต้องมีมูลค่าด้วย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำเรื่องของโครงการ sharing แบ่งปันกัน
โอเค
นะครับ
ที่ดร.พูดนี่เป็นจริยธรรมเลยนะครับคือถ้าเรารวยแต่คนอื่นลำบากนะ
ครับ
มันก็อยู่ได้ไม่นาน
อย่างนี้อาจารย์ถ้ามีแต่คนรวยก็จะไม่มีคนมาทำงานแบบหนักๆให้เราเราก็ต้องทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ งั้นต้องแบ่งปันกันไป
ต้องแบ่งปันครับ
โอเคมากลับมาที่ท่านวยุทธนะครับ เรามีเวลาอยู่ประมาณตอนนี้ 9:52 นะครับก็อยู่จนถึงอีกสักประมาณ6นาที
ใช่
ท่านวยุทธอยากจะเทอะไรให้ท่านผู้ฟังฟังอีกลุยเลยครับ
อะไรนะครับพอดีสัญญาณมันเกิดก่อน
ท่านวยุทธอยากจะเทอะไรที่อยากจะบอกว่าอยากมีอะไรอยากเล่าต่อนะครับเทลงมาเลยครับเชิญครับอีก6 นาที
อ๋อครับผม ก็ อยากจะสื่อสารว่า การเป็นเกษตรกรนะครับดีอยู่แล้วครับแต่ว่า ถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองนะครับเราก็ต้องเหมือนกับว่าฝึกเนาะฝึกทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำไม่ได้อยากจะชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมก็คือชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็ตั้งใจว่าจะปลูกต้นไม้อย่างเดียว แต่ว่าผมมีข้อดีตรงที่ว่าผมมีทักษะการปรับเนาะปรับตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมเหมือนต้นไม้
อือฮึ
ด้วยความที่หนีออกจากหมู่บ้านมาตั้งแต่เล็กๆไปหลายพื้นที่ ก็เลยทำให้เกิดสัญชาตญาณหรือทักษะในการเรียนรู้โดยที่
อ่าฮะ
เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มองว่าแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดหรืออะไรเงี้ยเราจะมองหาวิธีที่ดีที่สุด
อ่าฮะ
ก็อยากให้คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นเพราะว่ามันใช้ได้กับทุกวงการเลยไม่ใช่แค่วงการเกษตร และด้วยทักษะเนี่ยครับมันทำให้ผม ไปสังคมไหนก็จะได้รับการยอมรับ แล้วก็อย่างผมได้ไปร่วมกับ เดี๋ยวนี้เป็นโลกโซเชียลเนาะกับเพจลาออกจากงานประจำไปทำเกษตรเนี่ยก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องโควิดแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยแล้วก็เรื่องของคนตกงานผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็หลายๆคนก็อยากออกมาทำเกษตรแต่ทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วในกลุ่มนี้ก็จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของการทำเกษตรในรูปแบบต่างๆแล้วก็เลยได้มีโอกาสที่ไปออกงานใน Farm Expo ที่จะจัดวันที่3 ถึง 6 ตุลานะครับที่ไบเทค
อ่า
ถ้ามีโอกาสใช่ซึ่งเป็นโอกาสที่ต่อยอดจากสิ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาวันนี้เลยครับ
อือฮึ
แล้วก็ได้ร่วมกับ Young Smart Farmer ด้วยที่เขาจะเป็นเกษตรอีกระดับหนึ่งที่เขาเสียสละเวลาในการทำเกษตรไปพัฒนาตัวเองแล้วก็มาบริหารจัดการในรูปแบบที่แบบว่า smart ขึ้นมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานกันตรงนั้นแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะถ้ามีโอกาสนะครับไปร่วมงานกันหรือว่าติดตามผ่านสื่อต่างๆก็ได้ตอนนี้เขาออกสื่อทุกช่องเลยครับ ของงาน Farm Expo ก็แล้วก็ search หาใน Google ได้นะครับเพจลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรผมก็จะไปแลกเปลี่ยนความรู้ที่นั่นเรื่อยๆแล้วก็จะอัปเดตงานที่ผมทำเนี่ยตรงนั้นด้วย แล้วก็ในอนาคตก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันด้วยประมาณนี้ครับผม
ครับ
อืม
แล้วปัจจุบันตอนนี้ถ้า มีท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะไปร่วมกิจกรรมกับทาง คุณวัยวุฒินะ
ครับ
ครับผม
จะสามารถติดต่อหรือเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ยังไงบ้างอะครับ
ถ้าเป็นตอนนี้นะครับก็คือสามารถ add เบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ
อือฮึ
0834800007 เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยว
อีกครั้งหนึ่งครับ
ผมก็จะมีแผนงานแล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็จะสื่อสารในเพจลาออกจากงานประจำไปทำเกษตรแล้วก็เพจของ Young Smart Farmer ด้วยครับ
ครับขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ 0834800007 ครับผม
โอเคครับ ที่น่าสนใจก็คือ ตกลง ลุยไม่กี่ปีแล้ว ถึงวันนี้เนี่ยมีสินค้าอะไรที่เข้าสู่ตลาด
ตอนนี้นะครับถ้าใน เครือข่ายเราเนี่ยเราจะมีสินค้าที่เป็นพืชผักสวนครัว แล้วก็ผลไม้ แล้วก็ทั้งแปรรูปและไม่แปรรูปก็สามารถติดต่อสอบถามกันก่อนได้เพราะว่า เราเป็นเครือข่ายกันในแต่ละภูมิภาคเราสามารถที่จะบริหารจัดการให้สินค้าให้ถึงผู้บริโภคได้เลย ส่วนในส่วนที่ผมกำลังจะทำเนี่ยผมกำลังจะทำเรื่อง การปลูกต้นไม้ที่คุณแค่หว่านเมล็ดลงไปแล้วคุณไม่ต้องดูแลอะไรอีกเลย
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้บางคนอยากอาจจะมีสวนแนวตั้งด้วยพื้นที่ไม่พออยู่คอนโดอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลไม่เป็นอะไรนะซึ่งเขาบอกว่ามือเย็นมือร้อนปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเราแก้ปัญหานั้นได้แล้วแล้วเรากำลังทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา คือแค่คุณ
อืม
ทำลงไป จบแล้วครับที่เหลือก็คอยเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลย
โอ้โหครับใช้เวลากี่ปีเนี่ยกว่าจะถือผมถือเป็นสันทกรณีนะอย่างนี้นะ
ครับ
กี่ปีเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ทำคนเดียวคือทำร่วมกับอาจารย์ปราชญ์ชาวบ้านเนาะทำมาร่วม33ปีครับ
โอ้โห
ก็ตกเด็กมาใช่ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยากทำเป็นการตลาดไม่งั้นมันก็จะถูกบวกราคาเพิ่มขึ้นไปสมมติว่าเราขาย100มันจะถูกบวกไป500 600อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนั้นเลยเพราะมันดีจริงๆเพราะว่าเป็นที่เดียวในโลกที่เราทำเรื่องนี้ได้ที่เราไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีไม่ต้องห่วงเรื่อง NPK เรามีธาตุอาหาร16ชนิดแล้วก็เราก็มีหินที่สามารถดูดซับเหมือนไบโอชาแต่ว่าเราละลายช้ากว่าเราค่อยๆปลดปล่อยแล้วพืชก็สามารถเลือกกินได้ตามช่วงอายุของเขา
อืม ก็
ก็เป็นโน้ตฮาวแล้วเป็นนวัตกรรมที่เราจะเอามาใช้ครับ
อันนี้ต้องบอกเป็น30ฝ่าปีไม่ใช่กว่าปีนะคือฝ่ามาเกิน30ปี
ฝ่ามาหลายด่าน
ฝ่า
ใช่ครับใช่
ไปเลย
ครับ
เออ แล้วเอาก็จริงๆตอนนี้ผมถามเลยว่าคนที่สั่งซื้อนี่เขาสั่งอะไรกันเป็นพิเศษ
เราจะมีชุดนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราสามารถปัจจุบันนี้เราสามารถขึ้นรูปได้เนาะ เราก็จะมี ชุดที่เป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ชุดที่เป็นโมเดลที่มันสามารถไปต่อกันตามความ ต้องการของลูกค้าได้สามารถดัดเป็นรูปหัวใจได้สามารถทำเป็นแท่งได้ทำเป็นวงกลมได้
อือฮึ
ตัวนี้จะเหมือนกับว่ามันเป็น flexible นะใช้คำว่าอะไรนะมันปรับรูปแบบได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ก็มันจะเป็นแท่งๆ ตัวเนี้ย เรายังไม่ได้ตั้งชื่อที่มันแบบ พูดแล้วเห็นภาพแต่ว่าเราเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นก้อนมหัศจรรย์ ตัวนี้คนสั่งซื้อเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แพงครับ100 บาทเนี่ยใช้ไปจนกว่า ลมหายใจจากเลยทีเดียว
ครับหมดเวลาพอดีครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านวยวุฒินะครับที่กรุณาแบ่งเวลามาคุยกับเรา ขอบคุณคุณนุ่นขอบคุณท่านดร.ออสครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รายการทีเล่นทีจริง
ขอเสิร์ฟนักพูดสองสุ
พันโทสุธีสุขสากลกับดร.สุรวงศ์วัฒนกูลเจอกันภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกาคลื่นข่าว 97 FM